ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GFM Gamer นะครับ วันนี้นะครับ โอ้ยแหลกมากเลย วันนี้เราสร้างโบหลักของเราเสร็จแล้วนะครับผีเต็มเลย ยังไม่เสร็จหรอก มีคน donate เข้ามาแล้วนะครับหนึ่งกล่องนะครับ เสียงเพลงดังเกินไปครับปิดดีกว่านะ ก็มีคนเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ ห้า YouTube นิดนึง ห้า YouTube โอเคนะครับ เขาก็เข้ามากันเรื่อยๆ มีแต่คนไทยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับของ Giveaway ของเรา ขึ้นไปบนนี้นะครับ ของ Giveaway ของเราก็มีนะครับ ก็มี Warlock สาม Warlock นะครับ ก็ แล้วก็ของอื่นๆอีกมูลค่ามหาศาลมากเลยนะครับ ก็ได้น้องคนนี้แหละช่วยนะครับเนี่ย Jumbo โอ เอ็ม จี อะไรเนี่ยนะครับ ก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ส่วนการ giveaway นะครับ ก็ต้องห้าสิบ sub นะครับ ตอนนี้ยี่สิบนะครับ ยังไม่ยังไม่ giveaway นะครับ ต้องห้าสิบ sub นะครับ ก็มีสามวอลล็อกกับสโมล็อก แล้วก็มีของ แบบมูลค่าสูงๆอยู่นะก็ ห้าสิบ sub เร็วๆนะครับ จะได้แจกกันเร็วๆนะครับ แจกอีกทีก็น่าจะประมาณร้อย sub นะครับ เดี๋ยวถามทีมงานหลังไมค์ดูอีกทีนะครับ แฟนผมเอง โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปอ่าชี้แจง นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับโวหลักของเรานะครับ ก็เข้ามากันได้นะครับโวชื่อโว GFM Gaming นะครับ ก็ถามว่าทำไมไม่เอา GFM Gamer ก็มันมีคนเอาไปแล้วนะครับ ก็เลย GFM Gaming นะครับ คนไทยเยอะแยะเลย อู้ Hi YouTube มันเขียนอย่างนี้ปะเนี่ย ตึบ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  มีแต่ผีเต็มไปหมดเลย น้องแม่งปล่อยผีมา โยโย่โอเค วันนี้นะครับก็ กล่อง donate box ก็เริ่มมีคนมา donate แล้ว หนึ่งหนึ่งอันนะครับ donate แว่นตามา เอ้ย donate หนวดมานะครับ ก็ donate กล่อง donate box เสร็จแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะทำอย่างอื่นต่อเลย วันอ่าคลิปนี้เป็นคลิปชี้แจงเฉยๆไม่ได้มาเล่นอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวจะชี้แจงเรื่อง การ giveaway ห้าสิบ sub นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็อัปเดต world ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการทุบพิเนต้านะครับ อี พี ที่สองแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะได้ของกากๆไหมนะครับ ก็ตาไฟนี้นะครับ เยี่ยมไปเลย ผมได้มา ขอบพระคุณนะครับ เอ่อ น้องคนนี้ เขากำลังวิ่งจับผีอยู่นะครับ ช่างเขานะครับ โอเค ก็เข้ามากันได้นะครับ เข้ามาโดเนท เข้ามาสนุกกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นด้วย แต่ว่ายังไม่ได้สร้างนะครับ ก็เนี่ย ตามชื่อ ชื่อ world ตามนี้เลยนะครับ นี่ โอเค ก็คลิปที่แล้วนะครับ คือเสียงเพลงดังเกินนะครับ ขออภัยนะครับ ก็ดู ไม่ ไม่ใช่คลิปที่แล้ว น่า น่าจะคลิป คลิปทูพีเนต้าครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ มีคนมาตกปลานะครับ เยี่ยมไปเลย <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อธิบายเกี่ยวกับโวนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าแล้วก็จะ subscribe เอ้ย ว่าจะแจก อ่า กี่ sub นะครับ แจกก็โอเค บาย YouTube อยู่ <laughs> พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด บาย YouTube อะไรอะอะไร เขาทำอะไร อ๋อ จับผี อ๋อ นี่ไง โอ้โห ติดผีเลย อ้าว ปลามาอย่างนี้ได้ไงเนี่ย นะครับ ก็โอเค เข้ามาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวจะ อ่า อีกหน่อยก็จะมีเกมให้เล่นนะครับ ก็มาโดเนทกันได้มา มันเที่ยวเล่นได้นะครับ เหมือน อ่า โวพวกที่แนวอื่นเลย ส่วนตรงนี้จะทำเป็นปลานะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย